คลิปที่สามนี่รัฐางหาประโยชน์นี่ได้เนจวาวดะสังขารและะ้ะกั อุปทาวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่งไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวาวิโร,รชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมหลับไปเจส,ปส,มมสัโหโหองอุปสมุสโขเขาความเข้าไปสงบระลับสังผ่านทั้งหลายเป็นสุขย่างยิ่งสเพสตางรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุจนจากมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตระเทวาหังมริสามีเจ้าก,ก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่มีเอถะสังสยุความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บรสวดไม่ตายังกิจิยังกิจิกุศลังกามาสเหิสพาเตหิกตางบนยังหนอนโมทันตุสุนันตุโคนตัวเเทวะอสมฆานิอธิการตาพิชายกาสตาหงตุสุกิตาหงตุตุกะปัมมจันตุมาตาปิตาปิตาหตุตุกะปัมมุันตุสเพยยติกาสุกิตาหงตุตุกะปะมมจันตุสเพยปิสาสเพยยขาสเพยปิตาสุกิตาหงตุตุกะปะมม ตุสเพอาจารย์ยุปัญญายาสกิตาหันตุสุขาวจันตุสเพนักตาสกิตาหันตุสุขาวจันตุสเพเทวาทุาหุนตุสุขาวจันตุสเพสามิตาสามิชนตุโววสุจาุวนโมิสตตัคันติมายาอิติปวานโมพธิสัตตัคันติมายาติปัวานโมพธิสัตตัวคันติมายาอิติปะ ติทานาคาถายาเทวตาสันติมิหาราวาสินีตุเตะคาเลพุทธิคาเลตะหิงตะหิงต,งตาธรรมะทานนะพระวันตุเตะพระวันตุปุชิตาสดถิงกรุนเต สารผู้ชายยายพีจะอนทาสัมภวาสังเสธาชาตะาปะทัโวปปาติกานิญญาใิการธรรมวราปจิจเตสเพปิทุกขสสกรนตุสังขยาจตุจิลาสตังธรรมโมธรรมธราจัปุคราสโคหุนตูสมะโควะอาทายาจหิตายาจจะอเมระคัปตุสัทธมโมสเพปปีธรรมจาริโนวุจิงสัมปาปุเนยามะถ้ามีอริยะอริยะปะเวทเตปปสันนาหอนตุสเพติ ปานิโนสุขุตาสาสเสธทธรรมสัพมาทารามพระเวชันโตกาเรยุพระเทวบอวาสตุภูติปาวายสถานังสนิททังเนตุเมธนิงมาตาปิตาเจ้าราชานิจจารคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชาราคันตุสัพพทานเทวตาอุโยชนะฆาถาทุกขปาตาเจนิทุกขปยาปาตาเจนิพยาโสกาปาตาเจนิโสกาหัวตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตา จะอามเฮฮิสัมปัตางุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปัสสัมปติสิทธิยาธานังละคันตุสัจชายาสีลังละคันตุสัพพะทาภาวนาพิรตตาหันตุกันฉันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถาสมุตุสัพพังสมังคลังละคันตุสัพพาเทวตา สพะกุฏานุพาเวนะสตีหองตันิรันตระของตัพสภางสมังคารังรักขันตุสภาะเทวตาสภามานุภาเวนะสตีหองตันิรันตระของตัวสภางสมังคารังรักขันตุสภาะเทวตาสภาะสังการุภาเวนะสตีหองตันิรันตราสเพกุฏาปราัตาปเจกนันเยังพระรามนันจัตเตชินารัขันพันธมิสัพลโสสภพกุฏาปราัตาปเจกนัน เตชนะัคะ mm ัง hmm. พันธมิสสปโสสัพเพภุตาปราปตาปัจเจกานนจะยังพังป <noise> ัหานตานันเตชนะระคังพันธมิสสปโสสัพเพุตาปราปตาปัจเจกานนจะยังพรัง <início> ัานตานันจะเตชนะาระคังพันธมิสสะเปโสสัพเพภุตาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังปัหจานตานันจะเตชีณารขัง พระราานนันเตชินะรักังพันธมิสัพพโสสัพเพุทธาพระปัตตาปเจกันันจยังพระรามปะนนันเตชินะรักังพันธมิสัพพโสสัพเพุทธาพระปัตาปเจกันันจยังพระรามอานังพันสัพเพุทธาพัปัตตาปเจกันันจยังพระราอางพันสัพพุูธารปัตตาปเจกนันจยังพระรามตระานนันเตชินะรักังพันธมิสัพโสสัพเพุทธาพรปัตาปเจกันันจยังพระรามประธานนันเตชินะรักังพันธมิ เจตนาและของพันธะรีสอร์พสูรสเพพุทธาปราปตาปัญเจกนันจะยังพลังอาตรนักเจตนาและของพันธะรีสอร์พสูด้วยเนื่องนภาพแห่งมุขส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสายทายว่าธรรมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าที่ถวายเป็นพระราจารย์ส่สมเด็จพระนางเจ้าสศรษกิจพระบรมราชินี วัดไผ่จะทุศศโรคภัยตอายทั้งโคงให้มีแหล่งรายได้สุดรือมั่นคงเป็นสมาชิกันชอบทำคำว่าไม่เยนือ,อยากแล้จนกว่าจะได้มีแก่ข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งว่าจะทำคำสอนแห่งมุสมเด็จพ,พระสมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานมีทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายเพืดออนุโมทนาสาธุก,ก,การณในบุญกุศลนี้โดประสิทธิ์ประสาทพรน้อสมส่งอนุภาพแห่งมงคลกุศ ขึ้นให้เปลี่ยนแล้คุณภาพในภาพคุณภาพและคุณภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผลให้เป็นสิมงคลแก่ผู้ครอบครองและผูชาทุกประการ